สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับอยู่กันที่ ไอ ดี ขโมยแฟนนะครับเกมแจกรัวๆแบบนี้นะได้เกิดรวดเร็วอย่างแน่นอนนะครับ อ่ะมาครับ ไอ ดี ขโมยแฟนครับเดี๋ยววันนี้มาเปิดกาชากันนะครับแล้วก็ต้องรีบทำอะไรให้ครบด้วยนะเพราะว่าจะจบรอบแล้วนะครับอ่าวันศุกร์ที่ยี่สิบเก้านะครับโคโรโบก็จะเข้าแล้วนะครับส่วนคำใบ้จากทางการคิดว่าน่าจะวันพรุ่งนี้นะคืออย่างช้าคงเป็นวันพุธนะครับคือเดาไว้ว่าอ่าวันอังคารอ่าเป็นรูปคำใบ้ครับพุธรูปคำใบ้ครับพฤหัสเฉลยนะครับแล้วก็ศุกร์นะก็จะเป็นโคโรโบนะครับซื้อโคโรโบเห็นกำหนดการแล้วนะครับก็จะปิดเซิร์ฟตีสี่อ่าเพราะว่าเห็นมันมีแทรกมาด้วยซากุระใช่ไหม sakuramiku ก็เลยคิดว่าเฮ้ยเผื่อมันจะเลื่อนเป็นสิบโมงไหมก็สรุปปิดเซิร์ฟตีสี่นะของอ่าคืนครับวันพฤหัสอ่านะพอสิบโมงเช้านะของวันศุกร์นะอ่ะก็เราลุ้นกันนะอ่ะเดี๋ยวใกล้ๆค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับอ่ะซึ่งทิ้งท้ายแล้วอ่ะใครยังอยากเติมยังอยากจัดแพ็คนะก็ขอแนะนำร้านเติมเกมวันนี้ก่อนนะครับเดอะซันช็อปราคาถูกปลอดภัยเติมไว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะเพิ่มเติมมีขาย ไอ ดี เริ่มต้นครับเติมถูกเกม Line Rangers มีแค่ระบบ iOS นะแต่ว่ามีบริการพิเศษนะอ่าสำหรับคนที่ใช้ Android นะครับถ้าเติม Ruby นะครับอ่ะเติม Ruby เติมแพ็ค Ruby นะมีบริการเปิดกาชาให้สำหรับ Android อ่ะเพราะบางคนเนี่ยไม่มี iPhone ไม่มี iPad นะครับเติมจากระบบไหนเนี่ย Ruby ต้องรับจากระบบนั้นนะครับที่ร้านเดอะซันช็อปก็มีบริการพิเศษตรงนี้นะครับส่วนใครไม่มี ไอ ดี เล่นอ่าอยากจะได้ ไอ ดี เริ่มต้นนะไปหาเลือกเลยครับโคโรโบแสงมืดนะครับอ่าซื้อมานะครับก็เอามาปั้นต่ออาจจะปั้นต่อเล่นเองปั้นต่อแล้วไปขายต่อยังไงก็ได้นะอ่ะซึ่ง ไอ ดี มีมากกว่าที่เห็นนะรีบทักแชทไปที่ร้านเดอะซันช็อปได้เลยครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์ครับเดอะซันช็อปร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยเติมไว ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ามีรับเติมเกมอื่นๆในราคาถูกแล้วก็รวดเร็วด้วยนะครับอ่ะใครพร้อมก็รีบไปจัดเลยนะครับที่ร้านเดอะซันช็อปอ่ะแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับ อ่ะอ่าดาวตกนิดนึงนะครับมีคนถามนะคือเดือนนี้โอ้โหผมพลาดอะไรไปหลายอย่างเยอะมากนะแต่ว่าดาวตกกับผมไม่ค่อยได้ซีเรียสเท่าไหร่นะเพราะว่าเรารู้กันอยู่แล้วนะครับว่าจำนวนไม่ใช่เป้าหมายนะบางทีจำนวนน้อยก็อาจจะได้ก็ได้ครับซึ่งได้เล่าให้ฟังไปแล้วครับว่าไปคุยกับทีมงานว่าแบบเฮ้ยทำไมผู้พัฒนาเอาอีกคือเขาก็บอกว่ามันไม่สามารถหากิจกรรมที่ต้องการจะแจกอื่นๆได้แล้วคือมันเป็นกิจกรรมที่เคยทำขึ้นมาแล้วมันก็ง่ายต่อการนำกลับมาทำใหม่อย่างกระดานหมุนอย่างเงี้ยมันเคยทำมาแล้วไงก็เอากลับมาเล่นง่ายครับอย่างดาวตกงี้นะก็เป็นลอตเตอรี่ไงพอเป็นลอตเตอรี่ปุ๊บก็ดราม่านะครับว่า คือทีมงานเขาบอกว่า ตัวเกมอ่ะเราไม่สามารถรู้ได้ว่าทางผู้พัฒนาเนี่ยเขามีระบบการสุ่มแจกยังไงอ่าเพียงแต่เขาบอกว่าเขาแจกคือแจกจริงๆนะไม่ได้แบบว่าอ่าไปแจก ไอ ดี ที่ไม่มีตัวตนเพียงแต่ว่า ไอ ดี เนี่ยมันอาจจะไปตกพวก ไอ ดี อ่าที่คือมันต้องผ่านเงื่อนไขกันนะคือจะต้องน่าจะต้องเป็นเลเวล Ultra ขึ้นป่ะหรือว่าป้ายแดงอ่าเวลหนึ่งอะไรประมาณนี้คือมันก็มีข้อจำกัดอยู่นะว่าแบบเฮ้ยถ้าเกิดมันมี ไอ ดี นี้อยู่จริงที่มีจำนวนค้อนอาจจะมีค้อนแค่ชุดเดียวอันนี้คือทับสิบก็คือต้องมีค้อนสิบอันถึงจะทุบได้หนึ่งทีนะอย่างนี้ของผมก็จะทุบได้สี่สิบหกครั้งขาดไปอันหนึ่งอันอย่างเงี้ยสมมติไปเล่นเป็นสี่สิบ สี่ร้อยเจ็ดสิบอ่ะผมก็จะทุบได้สี่สิบเจ็ดครั้งอย่างแบบเนี้ยบางคนเนี่ยทุบได้สองครั้งแล้วอาจจะได้รางวัลที่หนึ่งก็ได้ก็เป็นไปได้นะอ่าอันนี้มันเป็นเรื่องของระบบการสุ่มของทางผู้พัฒนาซึ่งโอเคแหละเขาทุบให้เองอ่าหาให้เองทำให้เองเนี่ยมันก็จะมีดราม่าเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย กำหนดการนะครับอันนี้สะสมสามวันสุดท้ายแล้วนะอ่ะเดี๋ยวไปดูแล้วกันนะครับว่าเขาจะให้ไปทุบเมื่อไหร่ อ่าอันนี้ยังเป็นช่วงรับค้อนอยู่นะเหลืออีกสามวันนะครับซึ่งเวลาการทุบหรออ่ะเดี๋ยวไปดูใน ประกาศดีกว่านะอันนี้คือเอาชัวร์ๆเลยแล้วกันนะครับว่าอ่าทุบเริ่มทุบเนี่ยเราจะเริ่มทุบกันที่วันไหนอ่ะต้องไปย้อนหลังดูในประกาศตอนนิดนึงนะ อ่าเพราะว่าเขาเขียนเอาไว้ตั้งแต่แรกแล้วคือผู้เล่นก็ถามทุกวันเหลือเกินครับคือในเกมเนี่ยเขาก็มีแจ้งเอาไว้แล้วนะครับ คือแจ้งตั้งแต่แบบต้นเดือนเลยนะโอ้ย้อนก็จะไกลนิดนึงครับ อ่าส่วนปัญหาอ่ะยังมีคนแจ้งอยู่เลยครับว่าช่วงตอนที่แบบเปิดแล้วแบบว่ารูบี้มันหายไปของไม่ได้นะคือเหมือนเขาชดเชยมาแล้วนะซึ่งถ้าเกิดใครยังไม่ได้นะครับก็ต้องแจ้งซ้ำคือมันทำอะไรไม่ได้ครับอ่าเพราะบางทีมันอาจจะมีตกหล่นนู่นนี่นั่นนะ โอ้โหแบบยาวมากจริงครับอ่ะนี่ดาวตกโอ้โหย้อนไม่ไกลมากครับโอเคดาวตกนะครับเราจะสุ่มอ่ะหลังซ่อมลุงฐานทัพวันที่ยี่สิบเก้าอ่ะเปิดเซิร์ฟมานะยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด หนึ่งอ่ะมีเวลาเยอะมีเวลาเยอะนะอ่าแล้วก็ไปทุบกันได้นะครับเนี่ยยี่สิบเก้าถึงวันที่หนึ่งนะส่วนวันรับรางวัลก็จะเป็นวันที่หนึ่งถึงแปด อ่าเพราะว่าเผื่อมีรางวัลใหญ่เขาจะแบบให้ให้ย้อนหลังอะไรประมาณนี้นะอ่ะสรุปประมาณนี้ครับก็เหลือเวลาอีกสามวันครับอันที่เหลือเนี่ยเราต้องรีบทำอะไรให้ครบนะเพราะว่าเวลามันบีบมากเหลือเกินนะครับอ่ะเดี๋ยวผมไปสุ่มดีกว่าอ่าเมื่อกี้ตารางล็อกอินรายเดือนเนี่ยผมเหลือกบม่วงอีกหนึ่งตัวอาฉะนั้นเนี่ยวันนี้เปิดกบนะครับเราได้แนะนำวิธีการวางแผนแล้วนะ อ่านะครับว่าแบบเฮ้ยถ้าสมมติเป็น ไอ ดี ใหม่ๆเนี่ยเรามี Ranger ดูดีตัวดีหรือยังอย่างผมเนี่ย ไอ ดี ขโมยแฟนมีตัวดีแล้ว อ่ามีตัวดีแล้วครับก็เลยต้องการมาเปิดกบซึ่งเกียร์ก็เปิดไปแล้วเกียร์มีของดีแล้วก็เฮ้ยพักเอาไว้ก่อนตอนนี้มาเน้น Ranger แล้วเดี๋ยวก็จะวนกลับไปที่อ่าเกียร์ใหม่อีกครั้งหนึ่งอ่านะซึ่ง โอ้โหเดี๋ยวเอาก่อนนะตอนนี้เป้าหมายนะต้องการกบ hyper หนึ่งตัวกบเก้าดาวหนึ่งตัวอ่ะดูจะได้ตามที่ต้องการไหม จัดให้หน่อยนี่ไง โอ้กระโดดอยากจะกระโดดขาคู่เหลือเกินโอ้โห ทุเรศชิป อันนี้คือทุเรศเลยครับต้องใช้คำนี้เลยครับเออเพราะว่าเป้าหมายเราอยากได้กบม่วงนะคือไอตัวแซลลี่ไอดอลเราก็เลยยังไม่แบบ ยังไม่ max สักทีหนึ่งนะฮะอากบ hyper คือไม่มีแล้วเพราะว่าตอนนี้คือเอาไปตีบวกหมดแล้วนะครับ อ่ะได้กบ ultra ก็แน่นอนครับเป้าหมายก็ได้เป็น collabo เดือนหน้าตั้งเป้าว่าคงจะได้สักหนึ่งชุดนะ อ่านะครับอ่ะส่วนตู้นี้ผมไม่ได้ซีเรียสแล้วเพราะว่าได้มาหมดแล้วนะตู้นี้ได้มาหมดแล้วครับอ่าตู้นี้ได้หมดแล้วอ่ะเดี๋ยวกดรับก่อนอ่าวันนี้เกมแจกกันตึงๆนะอ่ะเดี๋ยวรูบี้ได้มาครับผมก็ยังต้องตะบี้ตะบันนะครับในการเปิดอ่าตู้กบอยู่อ่าเพราะว่าเป้าหมายก็ยังมีอยู่นะเป้าหมายตอนนี้นะครับก็ยังต้องนะครับ อ่าตามล่าหากบให้มันครบก่อนเออแล้วเดี๋ยวเดือนหน้าว่ากันใหม่นะครับ อ่ะมีสี่สิบไอไว้ได้แล้วมายากลได้แล้ว ไม่รู้จะไปเปิดอะไรดีอ๋อผมอยากได้ตู้นี้อยู่ อ่ะมาลุ้นกันครับ เอามาเปิดทีเดียวเลยดีกว่าอ่ะอยากได้เจสสิก้าบัตเต็ดนะครับอ่ะอยากได้บัตเต็ดนะเพราะว่าจะเอาไปเล่นด่านนะครับคือพวกแบบตีบอสตี raid หอคอยเนี่ยมีบัตเต็ดมันจะช่วยได้นะลด debuff นะครับซึ่งยังเป็นตัวติด bug อยู่นะเออลด debuff ก็จะช่วยได้เยอะโอ้โหบินมาอีกแล้วครับอันนี้โอเคหน่อยเออเพราะว่าผมปั้นบินตัวนี้ก็พอดีอ่ะจะดีดีถือว่าดีนะ ถือว่าดีนะ เออออกอีกแล้ว เอออ่ะแต่ว่ามันเป็นตัวที่แบบ จริงๆเป็นตัวกันบินที่ดีนะอ่ะแบบเนี้ยโอ้โหตัวกันบินผมคิดยากแล้วตัวกันบินผมมีสามตัวแล้วนะมีตัวแซลลี่หมากรุกนะครับมีรอนกันบินนะครับแล้วก็มีมูนไอซ็อกกี้อ่ะซึ่งวันนี้เดี๋ยวมีคลิปนะตัวบินนะอ่ะซึ่งตัวบินกับการบินเนี่ยมันต้องจับคู่กันตีนะครับว่าแบบเราต้องการที่จะใช้ตัวกันบินตัวไหนเพื่อไปตีตัวบินตัวไหนนะโอ้โหนี่ออกดีอยู่เหมือนกันนะเนี่ย กูกลายเป็นว่าไอดีขโมยแฟนคือได้หมดทุกอย่างจริงๆนะคือได้ครบทุกตู้แล้วมายากลก็ได้ไอไวก็ได้ครับ ไอฮอกกี้ก็ได้นะครับ แซลลี่ไอดอลก็ได้ครับมีเกียร์ที่ไม่ได้เปิดโอ้โหนี่ก๊อปปี้วางเลยครับมีมีมีเกียร์นะผมไม่ได้เปิดนะกลัวครับแอบกลัวว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเกิดเปิดเกียร์แล้วได้นะเออคนจะมา บอกว่าแบบเฮ้ย ได้แล้วเหรอ เออนะครับคือไอดีดวงมันสุดจริงๆอ่ะ ยังดีนะที่แบบกบยังไม่ได้ตามที่ต้องการคือกบเนี่ยอยากอยากได้กบเก้าดาวหนึ่งตัวนะครับ อ่าเพราะว่าเป้าหมายคือจะทำแซลลี่ไอดอล เก้าดาว max แต่คงไม่น่าจะได้ทำในเดือนนี้นะ อ่านะครับอ่าส่วนตั๋วแน่นอนครับตั๋วปกตินะครับก็คงจะมีอยู่ประมาณนี้แล้วล่ะนะครับก็คงจะเอาไป อ่าลุ้นนะครับ collabo เดือนหน้าหวังว่าจะได้สักตัวหนึ่งคือเชื่อเลยว่าจะต้องได้นะครับ อ่ะตั๋วนะครับก็ต้องหาเพิ่มเติมนะครับอ่า ไอ ดี นี้ครบ สี่เดือนพอดีเป๊ะแล้วนะอันนี้พอดีเป๊ะเลยนะครับก็ได้หูฟังเรียวนาดมาอีกหนึ่งชิ้น อ่าอ่านี่นะสี่เดือนนะ ไอ ดี นี้ครับสี่เดือนแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวลุ้นตรงนี้กันนิดนึงดีกว่านะครับผมก็ไม่ค่อยได้เล่นทุกวันนะ อ่าบางคนเล่นคือ ไอ ดี มันเยอะนะครับตรงนี้เราจะลุ้นตั๋วกาชากันนะเป้าหมายหลักๆนะครับ เพราะว่ามันได้ทีละสามเลยอ่ะผมว่ามันก็ ก็ดีอยู่ครับ แต่ปัญหามันคือมันอาจจะ ไม่ได้ออกคือบางทีมันออกมันออกรัวเลยนะ บางทีไม่ออกคือไม่ออกเลยครับ เร็วมากครับแล้วแต่จังหวะจริงๆนะ อ่ะเนี่ยไม่ออกเลยครับอ่ะไม่ออกไม่เป็นไรนะครับก็ เนี่ยมีเล็กมีน้อยก็เปิดแค่นั้นพอนะครับอ่าเพราะว่าเดือนนี้ได้ไปเปิดตัวซีรีส์ไอดอลค่อนข้างเยอะอ่ะก็จะมีตรงนี้อยู่อีกนี่ว่าอ่ะตรงนี้นะ ผมเตือนตัวเองนะไม่ได้เตือนคนอื่นนะเตือนตัวเองครับเพราะว่ากระดานหมุนมันอยู่แค่สามวันกว่าๆเท่านั้นนะครับฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ย คืออ่ะมีบางคนบ่นผมก็ก็บ่นเหมือนกันแหละนะครับว่าแบบอยากให้เปิดแบบทีละหลายๆ อ่าครั้งนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกนะว่าบางส่วนคือมามันมีเกี่ยวข้องกับการติดบั๊กนะครับหรือว่าต้องการให้อยู่ในเกมนานๆนะครับอ่านะครับแท็กติกเกมนะก็จะเป็นเหมือนกันหมดนะครับคือผมมาพอมาดองถึงตรงเนี้ยบางทีมันมีเป็นร้อยเลยนะครับ แล้วมันใช้เวลานานนะคือกว่าจะหมุนก็จะจบครับ โอ้โหนานนะเอาจริงๆอ่ะถ้ามีสักร้อยนึงอ่ะ อ๋อผมรู้ละ auto ไป auto ไปครับ อ่าใครสาย auto click นะครับก็จัดไปนะอ่ะส่วน ไอ ดี นี้นะครับก็ คงจะเป็น อ่าตัวมิกุนะครับอ่าเดี๋ยวมิกุนะก็ ข้ามวันมาแล้วอ่ะลืมอีกแล้วครับลืมทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะอ่าก็คงจะทำเป็นเก้าดาวนะครับเวลหนึ่งร้อยหกสิบอ่าเพื่อทำภารกิจนะครับแล้วก็เป็น พี ร้อยด้วยอ่าพ่วงด้วย พี ร้อยนะอ่ะส่วนที่เหลือเดี๋ยวผมรอดูนะครับว่าอ่ามันจะทำเป็น อ่า Hyper Max อ่า พี ร้อยเพิ่มอีกหนึ่งชุดทันไหม อ่าไม่ทันก็ไม่เป็นไรครับนี่สิบใบโอ้โหไหลทิ้ง <laughs> ไหลทิ้งเลยพี่อ่าตรงนี้อย่างที่บอกนะรู้กันครับว่าถ้าข้างหน้าเป็นของดีมันจะหยุดเลยหยุดคือไม่ได้อันข้างหน้านะ เออนะครับ ส่วนถ้าเรากำลังอยู่ในของดีครับมันก็จะไหลออกไปไหลแรงครับคือตรงนี้รู้กันอยู่แล้วนะว่ามันล็อกจำนวนแหละเพียงแต่ว่าเขาแจกจริงๆแต่มันไม่รู้ว่ามันจะไปตกที่ของใครบ้างนะครับ อ่าบาง ไอ ดี อาจจะไม่เคยได้เลยนะในส่วนของตั๋วกาชาสิบใบนะครับนี่โอเค อ่าเดือนหน้านะ อย่างเงี้ยผมโอเคนะคือบางทีมันมีบ่นบ้างแหละตามปกติของมนุษย์นะแต่ว่าผมก็จะไม่ได้แบบถึงขั้นแบบจริงจังอะไรมากมายนะเพราะว่าคือฟรีมันก็คือฟรีอะแต่คราวนี้คือปัญหาคือคนอื่นเขาได้เราไม่ได้เราก็รู้สึกเสียดายเสียใจนะอ่านะมันเกิดกันได้ครับความรู้สึก ความรู้สึกตามปกติของมนุษย์นะ อ่ะอย่างเงี้ยหยุดที่กบอัลต้าเฉยเลยแจกตั๋วก็ได้นะ เอออ่ะแต่ผมอยากได้กบนะเพราะว่าเป้าหมายเดือนหน้าอย่างเงี้ยอ่ะเป้าหมายผม ใกล้จะสำเร็จแล้วอ่ะใช้คำนี้ใกล้จะสำเร็จแล้วนะครับก็คือให้มีกบอัลต้านะครับยี่สิบตัวเดือนหน้าได้โคลาโบมาก็สบายๆครับได้ปั้นแม็กละหนึ่งชุดนะ อ่าส่วนถ้าเกิดสมมติว่าบังเอิญได้ตัวเทพมากกว่าหนึ่งตัวก็ค่อยว่ากันนะ อ่าส่วนมิกุก็แน่นอนครับก็ได้ พี ร้อยมาอีกหนึ่งชุดเป็นอย่างน้อยอันที่เหลือเดี๋ยวค่อยไปไล่ดูนะด้วยความที่ว่าวันคูณดันไม่มีเวลาว่างเลยนะครับ อ่าตรงนี้นะรีบนะรีบทำให้ครบนะเพราะว่า ถ้ามี ไอ ดี เดียวอ่ะโอเคไม่ค่อยมีปัญหาหรอกผมว่า ไอ ดี เยอะเลยเตือนตัวเองครับว่า ไอ ดี มันเยอะอ่ะบาง ไอ ดี คือเป็นร้อยกว่าอันเลยนะครับ อ่าตรงนี้ก็คงจะเน้นหาตั๋วกาชากันนะ อ่าเพราะว่าเป้าหมายเดี๋ยวรอแล้วนะครับโคลาโบนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเดาว่าคงจะพรุ่งนี้นั่นแหละนี่ไหลหนีแล้ว ไหลหนีเลยครับ อ่าน่าจะวันพรุ่งนี้นะคำใบ้ทางการครับโคลาโบครับผมก็เลยไม่ได้ใบ้เพิ่มแล้วเพราะว่าเดี๋ยวมันออกมาแล้วแต่ว่าออกมาน่าจะรู้หรือไม่รู้ไม่รู้อ่าเดี๋ยวรอดูดีกว่า นะว่าแบบเฮ้ยมันจะยากหรือมันจะง่ายแค่ไหนครับอันนี้ไม่รู้เลยครับเพราะว่าเป็นของทางญี่ปุ่นครับซึ่งพอเป็นของทางญี่ปุ่นที่เป็นของญี่ปุ่นเลยอ่ะจะไม่มีใครรู้เลยครับ เออว่าจะยากจะง่ายยังไงครับเขาจะปิดเงียบเลยนะครับไม่ให้ใครรู้นะอ่าอะไรที่แบบเป็นของญี่ปุ่นโดยตรงครับงกมากครับ เออนะครับอ่ะตอนนี้ก็รอรู้แล้วกันนะ อ่าผมก็คงจะไม่ได้ทำข้อมูลเพิ่มเติมแล้วล่ะนะครับเพราะว่าดูทรงแล้วเนี่ย อ่ามันมันมันไม่เหลือเรื่องอะไรนะยกเว้นจะเป็นเรื่องที่แบบว่านอกกระแสจริงๆที่แบบว่าเราคาดไม่ถึงซึ่งมีความเป็นไปได้อยู่นะผมบอกก่อนนะอาจจะผิดคาดไปเลยก็ได้แต่ใจไม่อยากให้เป็นแบบนั้นนะครับใจไม่อยากให้เป็นแบบนั้นเลยนะเพราะว่า ช่วงนี้คนกำลังมาเล่นเยอะอะแล้วมันก็ต่อเนื่องด้วยปิดเทอมเมษายนน่ะเออแล้วตอนนี้คือตกกระชากก็น่าจะตึงๆกันแล้วนะคืออยากจะให้แบบว่าได้เปิด อ่าได้เปิดได้ผ่านนะครับได้ผ่านรูบี้นะผ่านตัวกระชากนะ อ่านะเพราะว่าวนไปที่เอ้ยหยุดนี่เป็นไงผมน่าจะได้สองครั้งแล้วมั้งเนี่ยเห็นว่ามันต้องมีมันต้องได้ เออ อ่ะใครได้ตั๋วสิบใบอ่าได้กี่ครั้งอ่าได้หรือได้กี่ครั้งเนี่ยมาบอกกันหน่อยนะ อ่ะส่วนคนที่ไม่ได้ก็อย่าเสียใจครับสู้ๆครับ อ่าอ่าตรงนี้ขนนกกับ อ่าเพชรกิวนี่คือแบบว่าไม่ได้ต้องการเลยนะครับ อ่าโอเคอ่าเป้าหมายก็เริ่มดีขึ้นนะ ตอนนี้เหลือแค่กบเก้าดาวอีกหนึ่งตัวนะครับแล้วก็กบ hyper หนึ่งตัวอ่ะกบ hyper เดี๋ยวผมคงไปฟาร์มทีมก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปเล่นนะครับในส่วนของ อ่าหอคอยอ่าผมหอคอยขาดกบม่วงตัวหนึ่งนะอ่าแล้วตลัก ล็อกอินนะครับอีกตัวนึงนี่ไหลหนีนะเห็นชัดๆเลยครับ คือไม่ต้องห่วงนะมันไม่มีสูตรไม่มีอะไรใดๆทั้งสิ้นครับคือมันก็จะเป็นการสุ่มนะอยู่ที่ว่ามันจะไปออกที่ ไอ ดี ไหนตอนไหน อ่านะผมว่ามันน่าจะเป็นการใส่ข้อมูลที่ random แบบ random จริงจังครับอ่ะโอเคใส่สูตรเรียบร้อย อ่านะภารกิจต้องรีบทำนะของผมยังไม่ได้ทำเลยนะครับก็คงต้องเปลืองวัตถุดิบสักนิดนึงนะครับก็คือในส่วนของตัวนี้อ้าวผมทำไปแล้วเหรอ อ่ะทำไปเรียบร้อยแล้วนี่ว่า เนี่ยอย่างตรงนี้ซันรี่ไอดอลอัปเกรดเก้าดาวเนี่ยเฮ้ยของผมน่าจะทันอยู่แต่ว่าได้กบ hyper มาก็ไม่รู้จะไปทำอะไรนะ อ่าโอเคครับ ไอ ดี ขโมยแฟนนะก็ได้หมดนะครับอ่ะเดือนนี้ได้หมดแล้วนะก็ไปรอดูเป้าหมายของเดือนหน้านะครับว่า ไอ ดี นี้จะไปได้ไกลแค่ไหนครับอ่ะรอติดตามแล้วกันนะส่วนเพื่อนๆก็ห้ามพลาดนะนู่นนี่นั่นครับทำให้ครบนะครับเพราะว่ามันใกล้จะจบเต็มที่แล้วนะครับอ่ะช่วงนี้ก็คงจะเป็นช่วงที่อ่ารอของแจกให้มันครบอ่านะครับทำภารกิจต่างๆให้มันครบให้มันเรียบร้อยนะครับแล้วก็รอลุ้นโคโลโบนะครับซึ่งพรุ่งนี้น่าจะพรุ่งนี้นะสิบโมงเช้านะ น่าจะเป็นคำใบ้จากทางการแล้วนะครับว่าอ่านะครับจะเป็นอะไรยังไงครับก็รอลุ้นกันนะครับอ่ะซึ่งทิ้งท้ายนะใครที่ยังอยากจัดแพ็คอยู่มีทุนนะอ่ายังอยากเปิดดูนี่นั่นอยู่นะครับแล้วมีทุนนะก็ขอแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้นะครับเดอะซันช็อปราคาถูกปลอดภัยเติมไวร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับเพิ่มเติมมีขาย ไอ ดี เริ่มต้นนะครับเติมถูกเกม Ranger มีแค่ระบบ iOS นะครับแต่มีบริการพิเศษจากทางร้านนะสำหรับคนที่มี Android อย่างเดียวไม่มี iPhone iPad ครับถ้าเติม Ruby นะครับอ่านะครับหรือซื้อแพ็ค Ruby จากทางร้าน The Sun Shop นะครับก็มีบริการพิเศษเปิดกาชาให้ได้เลยนะครับก็รีบทักแชทไปที่ร้านนะส่วนใครที่ไม่มี ไอ ดี เล่นนะครับอ่าอยากได้ ไอ ดี เริ่มต้นนะครับไปหาเลยครับโคลโบนะครับแสงมืดนะอ่าเอามาปั้นเล่นต่อเอามาปั้นขายยังไงก็ได้ครับอ่ะซึ่งจำนวน ไอ ดี มีมากกว่าที่เห็นนะต้องรีบทักแชทไปที่ร้านค้านะครับเดี๋ยวแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์ครับเดอะซันช็อปร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยเติมไว ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะเจ้านี้มีรับเติมเกมหมื่นราคาถูกรวดเร็วด้วยนะส่วนไม่มี ไอ ดี เล่นก็นะครับไปหาซื้อมาได้เลยนะที่ร้านเดอะซันช็อปนะครับโอเควันนี้ประมาณนี้แล้วกันครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ